พี่น้องฟังใส่ทั้งหลายได้ไหม
อืม
พระเจ้าติดตาม
ไม่ว่าจิสาวเรา
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามตู้ข่อย
จะได้แป้ง
ตู้ข่อยก็นำจังซี่แหละนำเลี้ยงหลาน
ได้ ได้ซอยพอได้คานมคานั่นอยู่
เอาฮอดไส
น้ำไม่ใช่พวกแบก
เด้ค่ะพี่น้อง นมแม่ เดี๋ยวนี้คอยคอยอันนั่นลงได้อยู่สามมือต่อลังอยู่แล้วนี่มองหัน มือเคืองต่อลัง คือคือคือเขากินเก่งเขากำลังสั่งเนื้อสั่งโตเขา
แม่บีแม่บีเจ้าหันอย่างมา
นั้นใช้กางเกง
เออเอาหวีให้มันใหญ่นะเอาหวีหวีนะมันจะได้เขาทรง หวีผมเขาเนี่ย ต้องหวีดูดูแต่มันยังส่งผมเล็กน้อย
เบิ่งเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกว่า
มาไปวิทย์มัดผมให้นั่งก่อน
เอาหวีก่อนค่ะ
เอาวีวี
จับปนั่นเขาก็ว่าตรงง่ายขึ้นมาเขาก็มาเนี่ยงก่อน
มาดัดมาเปลี่ยน
อืมเมี่ยงก่อน
เดี๋ยวป้าวิทย์วีให้
ให้ไหนมันส่งไหมแม่
อืม
เออ
มารีด
เงื้อ
ใด
เงื้อ อันนึงอีกอีกอันนึงเออ
วีวีดูดู
ไปรีดไปรีด
อืมอีกอันนึง
โอ้
ยืด
โอ้ บ่เคยเห็น
ฮะเอาอย่างกินเนี่ย
เอ้าบ่ให้วีแล้วบัดนี้โอ้
ไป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 
ยหัว
ไม่หวีโดดมันมาบ่ได้
เอาเนาะ เอาเอายินแล้วป้ายินหลังแล้ว
โอ้ ยหัวชนกัน โอ้
มันจนกันทีละ
หัวชนกัน
มันจนกัน
ติดมือ
หัวชนกันโอ้เจ็บโอ้เจ็บหัวชนกันเจ็บ
มันชนกันทีละโอ้ยหัวชนกัน
โอ้เจ็บ อีหลาจะกินน้ำบ่
หมอต้นจัน
ชนกัน
อุ้ยจะมาหม่ำ
อย่าให้กินเนี่ยเผ็ดเผ็ด
ว่านี่มันสิแค้นล่ะนี่มันแค้นมันสิหัวว่ามันสิ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ว้ายสีม่วง
ห้า
เผ็ดเผ็ด
นี่กินได้บ่เนี่ยนี่พูดว่าเสียกันได้ไหมเนาะ
ได้ได้
กดแสง
เบิ่งบ่นี่ แก้ให้ได้
บ่บ่อันนี้อันนี้นี่อันนี้อันนี้อันนี้
ฮะ
มันอร่อยอยู่แต่มันน้อยอย่าย่าให้กัดน้อยเดียวนะลูกนะกัดหน่อยเดียวนะคะ ติดปนึง ยาคอยบอกว่าเบิ้งคอยบอกว่าให้กัด นี่กัดหน่อยเดียว นี่ หน่อยเดียว
อันนี้
หน่อยเดียว
อันนี้อันนี้
นี่
เอาพี่เพชร
น่ารักที่สุดหอมก่อนหอมก่อนน่ารักที่สุดหอมหน่อย
เพชรนะ อ่ะ
เพชร
อันนี้
มันดำไงมันดำ
ทั้งจ่าทั้งเอาที่ไปหาได้นี่
โอ้มาอะไรอะไม้อ๋อเอามาให้หนูหน่อยอันนึง
ไปได้บ่นี่ ไปได้บ่นี่
ไม่
อยากไป
โอ้เข้ามาเหรอคะจะมาไลฟ์สดเหรอคะ
เอาเมียนไว้ตรงมันสิเสียมันสิดำมันเปื้อน
เอานี่ค่ะเอานี่ค่ะ ไปกินเขาอยากอะไร
มาป้าวิทย์จะอุ้มมาเดี๋ยวก่อนมานี่พี่พลอย
เขาบอกกินแม่เขากินเขากินแล้ว
เพชรมานี่มามานี่มา
เออ
คนคนนี้มันนั่นเป็นแค่อย่างนี้นะ
นั่งลงลูกนั่งลง
สองคนมาว้ายฝาแฝดบนเนี่ยว้ายว้าย
เอาหนึ่งสอง
จ้า
รถจอดอยู่บนรถ